ผมคาดว่าน่าจะเป็นที่ของนายพรานนะทุกคนดูดิ คือถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยทุกคนคือเราห้ามขึ้นไปเสี่ยงเด็ดขาดนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยจับได้ปลานิลเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ถ้าหน้าฝนตรงนี้น้ำท่วมถึงว่าจันถึงว่าไม่ถึงนะ
ผมว่าตรงนี้น่าจะถึง
ตัวอะไรวะ หมีหมี
ใช่เหรอ
หมีหมี มันมีรังผึ้งก็บอกว่าหมีมากินผึ้งปะวะ ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นคนแรกนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมากับพี่หนุ่มนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มคนเดินทางนะครับ
ครับแล้วก็น้องแจ็คอีกท่านหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ แจ็คคนลุยป่าครับ
ครับก็ทุกคนครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะทุกคนในช่วงหน้านี้นะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอาจจะเป็นลมหรือว่าหน้ามืดได้นะครับพวกเราทั้งสามคนเนี่ยเลยตัดสินใจว่าในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเราต้องหาทำเลในการพักผ่อนนะครับในช่วงริมลำธารนะครับพวกเราก็เลยตัดสินใจเดินทางมาในริมห้วยขนาดใหญ่เลยทุกคนแล้วก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะแล้วก็มีร่องหินเนี่ย ก้อนใหญ่มากเลยนะครับยังไงพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะไปหาทำเลในการ แคมป์กันในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นบริเวณจุดไหนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงเราทั้งสามคนก็จะขอตัวเดินทางกันก่อนนะครับผม
ครับ
ในวันนี้นะพวกเราทั้งสามคนเนี่ยตัดสินใจกันแล้วนะครับเราเนี่ยจะแคมป์ดูบริเวณฝั่งนี้เลยนะครับทุกคนนี่คือมันเป็นทำเลที่ ผูกเปเนี่ยได้สามคนพอดีเลยนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือมี แอ่งน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับตรงนี้นะเหมาะในการเล่นของพวกเรามากเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยแคมป์ใกล้กับที่พักของพวกเราเนี่ยคือทุกคนจะมีเปนี่ครับ
เก่าๆ
ใช่เปเก่าเลยซึ่งเป็นของนายพรานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนดู
เป็นผ้าห่มเก่าๆแล้วก็เศษอะไรนะครับนี่
อ่า ใช่ไหมเป็นผ้าห่มนะผ้าห่มแล้วก็คำมัดก็อันนี้น่าจะเป็นเปนะครับทุกคนคือ
ใช่ ใช่มัดขวางทางเลยนะ
ใช่ใช่นี่ครับทุก
มีขยะ
เดี๋ยวยังไงพวกเราก็จะเอาตรงนี้เนี่ยเผาทิ้งเลยนะพี่หนุ่มนะเพราะมันดูแบบไม่สบายลูกตานะทุกคนแล้วก็ที่พีคกว่านั้นนะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะ
ใกล้ๆเลยนะทุกคนจะมี นี่นะครับผม ห้างนะ เจอไหมครับจะมีห้างนะ ไม่รู้ว่าใครทำไว้นะครับทุกคนดิ ไม่สามารถขึ้นไปพักบนห้างได้แล้วนะทุกคนแต่ดูแบบนี้เนี่ยมัน สภาพเนี่ยน่าจะผุพังไปเยอะเลยนะแต่ผมจะลองขึ้นไปดูคร่าวๆนะทุกคนว่า ยังขึ้นไปเหยียบได้หรือเปล่าแต่ผมคาดว่าน่าจะไม่ได้แล้วแค่จะขึ้นไปดูวิธีการทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเคหลังจากนี้เนี่ยพวกเราก็จะ จัดเตรียมที่พักกันก่อนนะ
ครับผม ขึ้นตรงนี้ป่ะ
โอ้ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาสำรวจบนห้างนะทุกคนนี่นะครับห้างก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนดูดิ นี่นะครับผมอยู่ใกล้มากนะ คือผมเนี่ยไม่กล้าขึ้นไปเลยนะครับทุกคนเพราะห้างเนี่ยฝั่งนู้นนะทุกคนไม้เนี่ยแห้งมากเลยแล้วก็จากไม้ไผ่เนี่ยดู ทุกคน น่าจะเป็นเชื้อไฟอย่างดีนะถ้าเราขึ้นไปตรงนี้เนี่ยเราอาจจะตกลงไปได้นะผมเนี่ยแค่อยากขึ้นมาดูนะว่าเขาทำแบบไหนแล้วก็เป็นที่ของนายพรานหรือเปล่านะผมคาดว่าน่าจะเป็นที่ของนายพรานนะทุกคนดูดิ คือถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยทุกคนคือเราห้ามขึ้นไปเสี่ยงเด็ดขาดนะทุกคน อ๋อเรามาอยู่บน ริม ห้วยเลยนะครับทุกคนเออไม่ใช่ริมห้วยเลยอยู่ใจกลางห้วยเลยนะถ้าช่วงที่หน้าฝนนะครับ ผมว่าตรงนี้นะน่าจะเป็นเส้นน้ำขนาดใหญ่ลงมาตรงนี้เลยนะ คาดว่าเขาน่าจะมา หาพวก นกหรือว่ากระรอกหรือเปล่านะทุกคนเพราะมันจะมากินลูกไม้นะครับทุกคนดูดิ ลูกไม้ก็ออกลูกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ร่วงไปเยอะมากแล้วแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะสุกนะครับทุกคนก็อยู่ประมาณนี้นะส่วนน้องแจ็คเนี่ยกำลังก่อไฟอยู่ข้างล่างเลยนะ โอเค หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปช่วย น้องแจ็คนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเป็นพ่อครัวเองนะครับผมไปอย่างนั้นเราก็เดินทางลงกันเลยดีกว่านะ เพราะเรายังมีภารกิจอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนมาสำรวจประมาณนี้นะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับได้ปลานิลเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แจ็คแจ็คเนี่ยจับได้ปลานิลเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมันกระโดดลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหพี่ดิดจับได้เหรอ
โอ้โห โคตรเทพบอกเลย
ตัวใหญ่มาก
โห
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
โอ้โห นี่ โคตรเทพตัวมันห้านิ้ว
ครึ่งโลพี่ครึ่งโลได้อยู่ตัวเนี้ย
เออโห เดี๋ยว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 ปีชีพมันก่อน
สุดยอดนะพี่ดิดเนี่ยเก่งมากๆครับผมบอกเลยนะ
เออโอเคเรียบร้อย
อืม
โอ้โห
โอ้โหดิ้นแบบว่าเกือบหลุดมือครับดีนะจับมาได้ก่อน
ล้านเปอร์เซ็นต์
จะไฟคุณเบส
อันนี้เกลือเหรอ
ใช่เจ้าเดียวกันที่อาจารย์เสกเหรอ
ไม่ใช่เนาะ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ้านี้ทำเอง
ก็ลงเลย โอ้ร้อน โอเค
อ่ะ
โอ้ย โอ้ โอ้
ได้มาสดๆเลยใช่ไหมปลาตัวนี้
โอ้โหเพิ่งไปจับมาเมื่อกี้นะ
โอ้ จับมาได้เมื่อกี้สุดจริงอะคนเนี้ย
นี่ ดีนะไม่หลุดมือไปหลุดมืออดเลยนะเนี่ย
โอ้โห ผมเนี่ยหาอาหารในที่นะเนี่ย
เออต้องต้อง
โอ้เมื่อกี้ มันกำลังกระโดดขึ้นมาผมก็เลยจับเลยไง
อืม
ผมก็ไม่ใช่คนธรรมดาไง
ใช่ไหมพ่อหนุ่มหัวทอง
ตาตา ตาตา
ไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ย
พน พนมหัวทอง
เปีย
จ้า
เปีย
กับข้าวของพวกเราทั้งสามคนนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะส่วนพี่หนุ่มกับน้องแจ้งเนี่ยผูกเปอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยก่อนที่พวกเราทั้งสามคนเนี่ยจะกินข้าวนะทุกคนคือเราเนี่ยจะไปอาบน้ำมันก่อนนะคือไม่ไหวนะทุกคนขนาดแบบที่แบบ
ครับผม
ร่มรื่นอย่างนี้นะพี่หนุ่มเนาะคือมันยังอบร้อนมากเลยนะทุกคนดูเสื้อเนี่ยเริ่มเปียกแล้วนะคือทนไม่ได้แล้วถ้าเราไม่อาบน้ำก่อนเนี่ยผม
ครับผมยังมีน้ำอยู่ ครับผม
ครับผม
ว่าน่าจะกินข้าวลำบากหน่อยนะ
ครับผม
คือไม่ไหวครับกับสภาพอากาศนะทุกคนโอเคยังไงก็ไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับก่อนที่เราทั้งสามคนจะกินข้าวกันนะ ร้อน ไปอาบน้ำดีกว่าทุกคน
อาจารย์ต้องมานั่งตรงกลางอะ น้ำอยู่แถวนี้
เดินโยโกยอะไรลูกพี่แกง
นะ
แกงนี่มันเป็นยังไง
ก็เนี่ยน้ำเชี่ยวๆอย่างนี้แก
อ๋อไอ้ที่เชียวเนี่ยนะ
อืมเรียกกัน
ตรงเนี้ย
ต้องขึ้นไปข้างบน
ตรงเนี้ยน้ำลายอยู่แช่ไว้ตรง
ต้องตีให้น้ำพุออกไหลออกให้หมด
อืม ไม่งั้นน้ำมันจะขุ่นใช่ป่ะพี่หนุ่ม
อ่าเลยร้อนอ่ะผม
โอ้โหไม่มีเลยดูลูกพี่ ลูกพี่ไม่มีเลยดู
นี่เลยเหรอ
เออ
สบู่ต้องทำงานอะไรเงี้ย
เออ
ไม่มีเลยเหรอ เออ ที่หายแล้วอย่างเงี้ย นี่ฟันมีเหงื่อออกนี่หัวนี่อับยิ่งกว่าเลย สบู่มีนะจ๊ะ เออไม่มีจริงเว้ย แสดงว่าครั้งนี้ไม่มีคนใช้แน่เลย มันก็เหลือไม่เยอะแล้ว
ก็พร้อมที่จะกินข้าวกันแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเมนูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยนะทุกคนนี่มาดูเลยครับ อันนี้จะเป็น ผัดผักกูดนะครับผมแล้วก็จะเป็นแกง ป่านะครับผมนี่มะเขือไก่ฟักทองถั่วฝักยาว
ปลาไก่
ก็น้ำพริกที่พี่หนุ่มเตรียมมาที่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็แกงปลานิลนะครับต้มจืดเป็นปลานิลนะที่ผมเนี่ยไปจับได้มาเมื่อเย็นนี้นะครับผม ใช่ไหมแจ็ค
ใช่ใช่ใช่เก่งเก่งเก่ง
ใช่ใช่ใช่ ก็จะมีผักนะครับที่ผมเนี่ยได้ไปหามานะจะเป็นผักกูดนะทุกคนนี่แล้วก็กล้วยที่พี่ดุมเอามา กระหล่ำที่น้องแจ็คเอามานะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับมา ทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ อืม อยากจะสร้างกระต๊อบใกล้ๆห้วยแบบนี้สักหลังนะ
อืม
ทำไม่ได้นะทำได้นี่โหแจ่มเลย อืม เผ็ดนะดิ
อืม
อืมเผ็ด พริกเนี่ยเผ็ด นะครับ กล้วยดิบ กับน้ำพริกนะครับ อืม อืม อร่อย ไข่แกงอ่ะ
กินดื่ม
มา
อืม
อร่อยมาก จริงๆ อืม ถ้าได้มะเขือคืนน่าจะอร่อยอีกอันนี้อร่อย สว่างจ้าเลย อืมโอ้โห เอาไปที่เรื่อง หลับไป นานเหมือนกันนะตื่นมาคือผมมืดเลย
หลังจากที่เราทั้งสามคนเนี่ยกินข้าวเสร็จนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มาประจำการอยู่ในที่ของเราแล้วผมเนี่ยจะอยู่ริมสุดเลยนะครับส่วนพี่หนุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนี่
ครับ ครับผม
ก็น้องแจ็คเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน คือผมบอกเลยว่า ก่อนที่จะมืดหรือว่าตอนเย็นที่เราเข้ามาแรกๆเนี่ยยุงก็มีหน่อยนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมมีมี
ยุงก็แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ตกดึกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าแทบจะไม่มียุงเลยนะช่วงนี้คือยังไม่มียุงสักตัวเลยนะที่มากัดพวกเราทั้งสามคนนะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยคิดว่าในดึกๆเนี่ยน่าจะหนาวนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ขอให้มันหนาวนะครับทุกคนคือมันก็ยังมีความร้อนผสมอยู่นะซึ่งได้ไปล้างหน้าเนี่ยก่อนที่เราเนี่ยเผลอหลับไปนะเราก็ได้ไปล้างหน้าให้สว่างนะครับทุกคนคือก้อนหินเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ก้อนหินที่อยู่บนบกนะครับที่ไม่ได้อยู่ในน้ำอะอายแบบอาย
อ่า
ละอุละอุมาเลยอ่ะครับ
ไอความร้อนเออ มันน่าจะเก็บความร้อนไว้ในช่วงกลางวันนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
ก็ผมบอกว่าช่วงนี้เนี่ยที่ผมบอกไว้นะครับคือช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากนะแถวบ้านพวกผมเนี่ยนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเลยว่าอาจจะหน้ามืดได้นะเวลาถ้าเราอยู่แบบคนอยู่ในห้องแอร์บ่อยๆนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม ครับผมครับ
ถ้าออกมาในข้างนอกอย่างเงี้ยแดดมันร้อนเนี่ยบางทีอาจจะทำให้หน้ามืดนะครับโอเคหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนก็จะมานั่ง
ครับผม
พูดคุยแล้วก็พักผ่อนกันแล้วนะครับผม
ไอไอเรื่องหน้ามืดเนี่ย พี่ก็หน้ามืดบ่อยนะเวลาเจอเด็กอะนะ
อืม อ่าอันนั้นผมเชื่อนะ
<laughs> นอนดีกว่ามั้ย
เออ
ถ้าหน้าฝนตรงนี้น้ำท่วมถึงไว้ตอนนี้ว่าไม่ถึงนะ
ผมว่าตรงนี้น่าจะถึง
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย อุ้ยน้ำน้ำกระจายเลยดูดิ
ฮะ
น้ำกระจายเลย
ตัวอะไรอะพี่
ไม่รู้
เฮ้ยแต่ได้ยินเสียงเดินดังนะ
เหมือนที่ได้ยินอยู่ก็แค่แค่พี่ก็นึกว่าเป็นพวกหนู อะไรวะตัวอะไรวะ
อะไรไม่รู้
อ๋อ มันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างแน่ๆเลยที่มากินลูกมะเดื่อนะลูกมะเดื่อสุกเห็นป่ะ
ไม่รู้ อืม เออเออเออ
นู่นน่ะ น้ำนั้นกระจายเลยดิ นอนดีกว่า ไม่เป็นตัวสักอย่าง
ดูว่าเป็นตัวอะไร
ไม่เป็นสัตว์ป่า ระหว่างที่เราจะนอนดูหมี ที่นี่มีตัวอะไร ขึ้นไปบนต้นไม้นะครับแล้วก็โดดลง
เดี๋ยวผมไปดูนะตัวเลย
น้ำนี่ขี้เกียจนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรแจ็ค
แจ็ค
อะไรวะ
อะไร
ไหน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  ใจเย็นนะแจ็ค ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรแจ็คอุ้ย
ระวังเด้อ เอาเลยพี่
ไปเลยไปเลยพี่
เอาไป อาจารย์ไปก่อนเลยอาจารย์ไม่มีสาย
ไม่เป็นไร ให้แจ็คไปดู เฮ้ยเฮ้ยแจ็คยิงแจ็คตัวอุ้ยไปดูเฮ้ยอะไรอะไร
อะไรแจ็ค อะไรอะไร
ตัวหมีหรือเปล่าไม่รู้ถอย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 
เฮ้ย เฮ้ย
หัวทำลืมเลย
ใช่เหรอ
หัวมันลืมเลยไปไปไป
หินหินเลยมันเป็นหินหินหินลื่น
ก่อไฟเออก่อไฟ
หมีหมี
ใช่เหรอ
หมีหมี ไอ้มันมีรังผึ้งก็บอกว่าหมีมากินผึ้งปะวะ
ไม่รู้พี่ มีฟืนหรือเปล่าพี่
ฟืนฟืน อากาศมันก็ร้อนนะเราไม่ค่อยได้หาฟืน
เออ
ให้มีหมีด้วยเหรอวะไอ้ห้างนี่เขาว่าเขาไว้เฝ้าหมีปะวะ
อืม
เออไม่แน่นะพี่
โดนที่อะไรไปยิงเหรอ
โดนหัวพี่
เอ้า <laughs> หนักยิงหมี
ผมก็กลัวนะ
โอ้ยได้หมีอ่ะไหวอยู่ไงมันไหว
ต้องก่อก่อกองไฟไว้เขาไม่มาหรอกถ้าเราก่อกองไฟไว้
อืม
เออเออใช่ใช่มันได้กลิ่นควันไฟมันก็น่าจะไปอ่ะ
น่าจะไปฮะ
โอ้ยถ้าระยะนี้ถ้ามันดุจริงๆมันจู่โจมมานานแล้ว
แสดงว่าเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อืมอืม
เขาไม่แน่ใจ
เพราะไฟเราดับไปนานแล้วไงเราก็นั่งคุยกัน ไม่มีรังผึ้งแถวนี้
น่าจะอยู่ริมห้วยนี่แหละพี่
เนอะบริเวณนั้นน่าจะมีแหละ
เอาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะซึ่งมันตกมาจากบนเอ่อห้างเก่านะทุกคนแล้วก็ลงมาในน้ำนะซึ่ง
ครับ
น้องแจ็คเนี่ยได้เข้าไปดูแบบระยะใกล้ๆนะทุกคนแล้วก็เดินไปห่าง จากพวกเราหน่อยนะประมาณสักเกือบห้าสิบเมตรนะแล้วก็น้องแจ็คบอกว่าเจอกับหมีนะน้องแจ็คเนี่ยเอาหนังกระติกยิงนะครับแล้วก็เหมือนหมีเนี่ยมันตกใจนะ
ครับ ครับผม
ตกใจแล้วก็มันวิ่งไปฝั่งนู้นนะพวกเราก็เลยรีบตัดสินใจว่าก่อกองไฟสว่างนะเพื่อเป็นสัญญาณว่าตรงนี้เนี่ยมีคนอยู่หรือว่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ที่พักของพวกเรานะคือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำผึ้งนะทุกคนคือคนเนี่ยมักจะไปหาน้ำผึ้งกันเยอะนะแล้วก็เป็น
ใช่ใช่แล้วก็ มี
อาหารใช่เป็นอาหารโปรดของพวกหมีด้วยนะหมีเนี่ยชอบมากเลยนะเวลามีน้ำผึ้งนะคือจมูกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
คือแบบได้ยินได้ได้กลิ่นแบบ กลิ่นไกลๆเลยนะ
ไกลไกลมาก
ยิ่งเวลามีลมพัดเนี่ยทุกคนคือน้ำผึ้งเนี่ย พวกสัตว์หมีนะมันมีสัญชาตญาณของมันนะ
ใช่ใช่
คือมันเหมือนมันจะได้กลิ่นของมันนะมากับลมนะพี่หนุ่มนะแล้วก็มันก็จะไปจองกิ่งไม้กิ่งนั้นนะแล้วก็มันก็จะไปขึ้นกินนะผมคาดว่าบริเวณใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีรังผึ้งก็ได้นะพี่หนุ่มนะ
ครับผม ครับผม
คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะพักผ่อนกันนะคือเราเนี่ยต้องคอยดูสถานการณ์แบบ ทุกรายละเอียดนะทุกคนคือว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะพี่หนุ่มนะ
ครับผมเราก็ต้องผัดกันอยู่เวรอยู่ยามนะครับ
ครับ
โดยที่ผมจะอยู่ก่อนนะครับต่อไปอาจจะเป็นน้องดิดก็ได้อาจจะเป็นน้องแจ็คก็ได้ครับแล้วแต่ใครไหวก็อยู่ก่อนนะครับผม
ใช่ ใช่ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วก็เราจะดูว่าดึกๆเนี่ยจะมีสัตว์อะไรเดินมาใกล้ๆที่พักของพวกเราหรือเปล่านะถ้าไฟดับเนี่ยระหว่างใครเนี่ยที่ยังอยู่เวรก็ไปสุ่มไฟใหญ่ขึ้นต่อนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
โอเคครับยังไงในค่ำคืนนี้ก็ฝันดีนะครับผม
มองมันเขินไอ้สัตว์คิดว่ากูเป็นพระเอกหนังเลย
ก็เช้านี้เนี่ยผมเนี่ยอาจจะตื่นสายที่สุดเลยก็ได้นะครับทุกคนคือเมื่อคืนเนี่ยนอน
ครับผม
ดึก
นอนดึก
ดึกมากครับคือนอนไม่ค่อยหลับเลยทุกคน
ครับน้องดิดเป็นคนอยู่ยามครับคนสุดท้าย
ครับผมเดี๋ยวพวกเราก็เก็บข้าวของกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่หนุ่มนะแล้วก็เราก็เคลียร์ทำความสะอาดขนาด
ครับผม เคลียร์
ไปตรงนี้นี่เราก็นำไปเผาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาขยะชิ้นนี้ไปเผาอีกนะครับทุกคนดูให้มันแบบสะอาดลูกตาหน่อยนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนก็จะขอตัวเดินทางออกจากป่าแห่งนี้แล้วนะครับผมซึ่งใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับแล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสามคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ครับ